เราจะมีรัฐมนตรี AI เหมือนเขาบ้างไหมครับ เพราะล่าสุดที่แอลเบเนียเขาเปิดตัวรัฐมนตรีคนใหม่เป็น AI ครับ และเอามาทำในเรื่องของงานจัดซื้อจัดจ้างครับ เพราะเขาบอกที่ประเทศเขาครับ ชอบมีคอร์รัปชันครับ ชอบเอาพี่เอาน้องเอาญาติตัวเองครับ มาคอร์รัปใช่ไหมครับ เขาเลยเปิดตัว AI ตัวใหม่ ให้มาทำงานเลยครับ ข้อดีครับ ไม่มีเงินเดือนครับทำงานได้ 24 ชั่วโมง ไม่มีพักครับ และเอามาต่อต้านคอร์รัปชันทำได้จริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่เขาเริ่มแล้วให้ว้าวกว่านี้ไหมครับ ล่าสุดแซม อัลต์แมนเจ้าของ ChatGPT ออกมาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิด ChatGPT 7 ซึ่งยังไม่มีตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีแค่ 5 แต่อีก 2-3 ปี ถ้าเรามี ChatGPT 7 แล้วมันจะฉลาดมาก มันล้ำมาก สามารถนำมาเป็นประธานาธิบดีได้ และให้ผมคิดเล่นนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรามีนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่เป็น AI ครับทำงาน 24 ชั่วโมง สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมด การคิด การอนุมัติ การเซ็นสัญญาทุกอย่าง ประชาชนสามารถเข้าไปดูได้ และณวันนี้ครับ แอลเบเนียเริ่มแล้ว ผมอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆครับ เห็นด้วยหรือไม่ ถ้าต่อไปโลกเราจะมีประธานาธิบดี หรือมีนายกรัฐมนตรีที่เป็น AI ครับ ผมรอฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ